สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกสุทธิทองคง เลขที่ 30 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความร้อนส่งผลต่อสสารแต่ละสถานะอย่างไรค่ะ ในการทดลองมีอุปกรณ์ดังนี้ 1. ขวดแก้ว 2. ลูกโป่ง 3. น้ำแข็ง 4. กล่องพลาสติก และ 5. น้ำร้อนค่ะ วิธีการทำการทดลอง 1. ครอบลูกโป่งลงบนปากขวด ในลูกโป่งจะมีอากาศเล็กน้อยค่ะ 2. นำขวดแก้วไปวางลงในกล่องพลาสติก แล้วเติมน้ำร้อนลงไป และสังเกต 3. นำขวดแก้วไปวางในภาชนะกล่องพลาสติก แล้วใส่น้ำแข็งลงไป และสังเกต